สวัสดีครับทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผม ไปเจอตอนที่ ผมกำลังกลับบ้าน แล้วก็ไปเจอ พี่ท่านนี้นะครับคนขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาเข็นวีลแชร์ครับนั่งวีลแชร์แล้วก็เข็นเข็นเข็นท่ามกลางอากาศที่ร้อนรถก็เยอะนะครับ เขาก็ได้เข็นวีลแชร์แต่ผมไม่ทราบนะว่าเขามาจากไหนแต่เส้นเนี้ย มันเส้นทางกลับบ้านผมระยะทางจากถนนใหญ่เข้ามาเส้นทางย่อยเนี้ยทางข้างในก็ ประมาณ3 กิโลกว่าๆผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเข็นมาจากไหนแล้วก็จะไปทางไหน แต่เขาก็ไปของเขาเรื่อย เหนื่อยก็พักจอดสังเกตดูนะฮะที่สังเกตดูคือแกก็เหนื่อยแกก็จอดพัก พักหายเหนื่อยแกก็ หมุนวีลแชร์ไป เรื่อยครับไปคนตรงไหนเรียกแกเรียกซื้อลอตเตอรี่แกก็จอด ซื้อเสร็จแกก็เข็นต่อเข็นต่อนะครับ ผมเองก็เลย ได้มีโอกาสจอดรถแล้วก็ นะครับ ลงไปคุยกับแก พี่แกบอกว่าก็ผมก็เข็นไปเรื่อยๆแหละครับตรงไหนเรียกผมก็ขายแต่ผมเองก็ดันลืมถามเขาอีกว่าเขามาจากไหน แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เขาก็บอกว่าเหนื่อยครับร้อนไหมเขาก็บอกว่าร้อน แต่เขาก็ต้องทำเพื่อเลี้ยงครอบครัว ทำให้ผมสะท้อนไปถึงข่าวบางข่าวนะครับ ที่คนมีสองแขนสองขาเนี่ย แล้วไปลักขโมยของโดยอ้างว่าต้องเอาไปเลี้ยงดูคนนู้นคนนี้คนนั้นหรือว่าไม่มีกิน แล้วลองย้อนกลับมาดู คนนี้สิครับ ว่าทำไมเขา ยอมลำบาก ทำในสิ่งที่ ไม่ผิดต่อกฎหมาย แล้วก็มีความสุข เขาไม่ได้บ่นถึงเรื่องอุปสรรค ในการที่เขาจะต้อง ไปเจออะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่อง สุนัขที่มาคอยให้ไล่เห่าไล่กัดเขา แต่เขาก็ยังทำ เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวครับ แล้วทุกวันนี้ เราทำได้ดีอย่างเขาหรือยังครับ